สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ และแล้ววันนี้ผมก็มี Special Guest นะครับมานำเสนอนะครับเพื่อนๆ มีแฟนๆเรียกร้องมาหลายท่านนะฮะ ผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกับเขาตัวเป็นๆนะฮะ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะ เปิดมาดูกันเลยครับ โอ้ดูดันไม่เกรงใจใครเลยนะฮะ นี่เลยครับ สว่าน สาม ระบบ CANLIDI นะฮะ CID ขีดหนึ่งร้อย ครับ ตัวนี้นะฮะ สว่าน หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ แว็บแรกเลยเนี่ยที่ผมเห็นนะครับ เขาได้แรงบันดาลใจออกไปทางค่ายตัว M เลยนะฮะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตัวนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะฮะ วัสดุที่ทำมานี่ค่อนข้างดีนะครับ material ที่เขาให้ grip ยางนะฮะ จับถนัดดีครับ สวยงามครับ ตัวนี้นะฮะ เป็น grip ยางหนึบๆเลยนะครับ ด้านหลังตัว grip มี texture นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบขรุขระขรุขระนิดหน่อยนะครับ จับถนัดดีครับ งานประกอบตัวนี้ถือว่าทำได้ดีแต่ยังไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าจากเท่าที่ดูเนี่ยยังดูมีห่างๆอยู่นะครับ ตัวนี้งานประกอบนะฮะ ตัวนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าแน่นสนิทดีครับ เวลาใช้งานนะ ผมลองได้ test แล้วนะครับ ก็ถือว่าแน่นดี ตัวด้านบนตัวนี้ก็จะมี grip ยางด้านหลังนี่นะครับ ห่อหุ้มเครื่องเอาไว้ในกรณีที่เราทำตกนะครับ กับตัวตูดมอเตอร์นะครับ ตัวนี้สีแดงตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แต่ว่าล้อมรอบไปด้วยยางนะครับ เผื่อเวลาเราทำตกนะฮะ ตัวฐานแบตตัวนี้นะครับ ไม่มีโหมด ไม่มีอะไรให้กด หรือไม่มี indicator อะไรให้ดูทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ปั๊มนูนคำว่า Brushless นะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แรงบันดาลใจเข้ามาเต็มๆเลยนะครับ แอล เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวนี้ก็ให้ตัวสายคล้องมือมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะฮะ มาจากโรงงานเลยนะครับส่วนด้านนี้นะฮะ มีปั๊มนูนคำว่า Brushless นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นยางตัวนี้ล้อมรอบมาด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ให้สายคล้องเข็มขัดมานะครับ อันนี้ต้องหาใส่กันเอาเองนะ ถัดมาที่ตัวด้านโลโก้ของเขานะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์แปะเข้าไปนะครับคำว่า CANLIDI นะฮะ ตัวนี้ และตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสำหรับใส่ handle นะครับ เป็นเกลียวนะฮะ ตัวนี้ อ่า ไหนๆพูดถึง handle แล้วนะครับ เรามาพูดถึง handle กันนิดนึง ตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่เคยใช้เครื่องเจียของค่ายเขาอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นรุ่น ซี ไอ จี ขีดหนึ่งศูนย์ นะฮะ เครื่องเจียก็คือเป็น handle ตัวเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็จะเป็น grip ยางนะครับ หนึบๆเลย ตัดด้วยพลาสติกสีแดงตัวนี้นะฮะ ถือว่า handle ตัวนี้ให้มาดีนะครับ นะ ไม่ต้องพูดเยอะนะ ตัวนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้หลายๆคนชอบ รวมทั้งผมด้วยนะฮะ ผมก็ชอบนะครับ grip ยางแบบนี้มันดูดีมีราคานั่นเองครับ เรามาว่ากันที่ด้านบนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเกียร์นะครับ มีเกียร์สองกับเกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีสองเกียร์ หรือเรียกง่ายๆนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็คือเกียร์ต่ำเกียร์สูงนั่นเองครับ รอบต่ำรอบสูงเนาะโอเค ถัดมาอีกด้านหนึ่งครับ เพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็น nameplate ของเขานะครับ เป็นสติกเกอร์แปะเหมือนกันนะ จะเขียนคำว่า Max Speed สูงสุด สามพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ Max Torque หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะฮะ หัวจับ chuck size นี่นะฮะ ตัวนี้เด่นเลยนะครับ จับได้สูงสุด สิบสามมิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพื่อนๆทำให้เวลาเราจับดอกที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันก็ยังจับได้อยู่นะฮะหรือว่าดอกที่สำหรับเอาไว้เจาะไม้เบอร์ใหญ่ๆนะครับหัวจับเบอร์สิบมิลอ่ะมันจะใส่ไม่ค่อยได้นะครับพอมาเป็นตัวนี้ สิบสาม มิลก็จะสามารถใส่ได้นะครับส่วนตรงหัวกะโหลกเฟืองตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นโลหะนะไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นอะไรนะครับแต่ดูๆแล้วเหมือนน่าจะเป็นอลูมิเนียมผสมนะฮะตัวนี้ก็ผมให้นิยามว่าเป็นวัสดุโลหะละกันนะครับตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะแล้วก็หัวปรับโหมดครับโหมดกระแทกโหมดเจาะโหมดขันครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับส่วนตัวปรับคลัตช์นะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้คลัตช์สูงสุดถึงยี่สิบระดับนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนตัวนี้นะฮะหัวจับเป็นโลหะนะครับหัวจับดอกตรงนี้สิบสามมิลตัวนี้เป็นระบบ click lock นะฮะเป็น keyless นะครับ click lock นี่ฮะ อ่า อ่าประมาณนี้ครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนสว่านสามระบบทั่วไปนะฮะแล้วตัวนี้ถ้าใส่ handle เข้าไปนะครับก็จะเข้าไปอย่างนี้เลยง่ายๆนะฮะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับใส่ตัวนี้เนาะนี่ครับพอล็อกเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บโหมันเท่ว่ะมันเท่เลยนะมันดูดีเลยนะครับใส่ไปอย่างนี้ นี่เลย โอ้สวยงามนะฮะเวลาใช้งานจับ นะครับดูเป็น professional มากเลยนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาใส่แบตฟังเสียงกันดูครับ แบตที่ผมใช้ในการทดสอบวันนี้นะครับผมจะใช้ของ Tanzu นะครับสองแอมป์ สิบ ซี นะฮะตัวนี้นะครับแต่จริงๆนะผมแนะนำนะผมก็อยากจะแนะนำเป็นสี่แอมป์ อาวร์ขึ้นไปนะครับจะหนึ่งแปดหกห้าศูนย์หรือจะสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าเป็นสี่แอมป์ อาวร์ขึ้นไปจะดีกว่าในเรื่องของการเจาะปูนนะครับแต่ถ้าแก้ไขน็อตนะครับหรือว่าเจาะไม้เจาะเหล็กเนี่ยสองแอมป์ สิบ ซี ก็สามารถเจาะได้ครับผมจะลองให้ดูเฉยๆว่า performance ของแบตเขาตัวนี้เป็นยังไงด้วยนะครับประมาณนั้นเองนะฮะ โอเคเมื่อใส่แบตไปแล้วมันก็จะเบานะครับอ๋อเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนดีกว่าครับตัวนี้น้ำหนักตัวเปล่านะครับยังไม่ใส่แบตนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลโดยประมาณนะครับตัวนี้ถือว่าน้ำหนักใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้ารวม handle ไปด้วยนะครับหนึ่งตัว ก็จะอยู่ หนึ่งจุดห้าสองหก นะครับตัวนี้ก็ตีซะว่า หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า นะครับ handle รวมมาก็ประมาณร้อยกรัมนะฮะอันนี้คือไม่รวมแบตนะครับเพราะว่าผมจะไม่ชั่งรวมแบตให้เพื่อนๆนะครับแบตแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองแอมป์ สี่แอมป์บางคนใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับสิบเซลล์ห้าเซลล์สิบห้าเซลล์ก็แล้วแต่น้ำหนักก็บวกเพิ่มขึ้นไปตามแบตของท่านนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาลองใส่แบตฟังเสียงกันดูนะครับ อืม นี่เกียร์สองนะ นี่เกียร์หนึ่งครับ เสียงมันก็เท่าเดิมแหละฮะแต่ว่ารอบมันช้าลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไกลกันนะครับว่ามันจะปรับได้ประมาณกี่ระดับนะครับ โดยรวมประมาณก็ประมาณ ห้าหก ระดับแล้วแต่เราไล่นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมเอเวอเรสมาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้าระดับครับที่แน่นอนเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะมีไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงเหนือไกตรงนี้เลยนะฮะไฟ แอล อี ดี ก็สามารถส่องได้มองเห็นครับ แต่ไม่ได้ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ได้ครับดีกว่าไม่มีไฟนะ ประมาณนี้ดีกว่า แต่ก็ถือว่าไม่ได้สว่างอะไรมากครับ เพราะว่าถ้าให้สังเกตดีๆนะ มันเป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดาเลยนะครับ เหมือนเอาหลอด แอล อี ดี ธรรมดามาใส่ โดยที่มันไม่มี reflector ไว้สะท้อนแสงอะไรต่างๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแสงมันจะเป็นดวงพุ่งออกไปนะครับ มันจะไม่กระจายแสงนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สว่านสามระบบก็อย่างที่เคยๆครับ เดี๋ยวผมจะไป test โดยการ test ระบบคลัชนะครับว่า ยี่สิบ ระดับของเขาเนี่ยมันละเอียดแบบไหนยังไงบ้างนะฮะ test เจาะไม้ใบพายนะฮะโดยการจะใช้เป็นเบอร์สองเป็นหลักนะครับ ผมบอกเลยนะพวกสว่านพวกนี้นะฮะถ้าเจาะไม้ใบพายผมจะชอบใช้ที่เบอร์สองเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเราใช้ที่เกียร์หนึ่งนะฮะแรงบิดมันสูงเกินไปนะครับแล้วก็ในสว่านระดับราคาประมาณนี้มันไม่มี kickback control นะฮะมันเสี่ยงต่อข้อมือเราอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะฮะและขั้นตอนสุดท้ายผมจะเจาะปูนที่เป็นลูกปูนตัวอย่างถนนนั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่ามันคือคอนกรีตเสริมแรงนะฮะเพื่อนๆผมจะลองดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันไป ทดสอบระบบคลัชนะครับ โดยคลัชตัวนี้สูงสุดจะมี ยี่สิบ ระดับ ผมจะเริ่มที่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ห้า เบอร์สิบ เบอร์สิบห้า และเบอร์ยี่สิบ ครับ สกรูที่ใช้นะครับ diameter นะฮะ ห้ามิลลิเมตร ความยาว หก นิ้วนะครับ ไม้สแกนานะครับ อายุตัด หนึ่ง เดือนนะครับ อันนี้คลัชเบอร์หนึ่งนะครับ ตัดแล้วครับ ต่อไปเป็นคลัชเบอร์ห้าครับ ตัดแล้วครับ ต่อไปคลัชเบอร์สิบครับผม ตัดครับ คลัชค่อนข้างละเอียดดีเลยนะฮะ ต่อไปเบอร์สิบห้าครับ ตัดแล้วครับ โอ้คลัชละเอียดใช้ได้เลยนะตัวนี้ เบอร์สูงสุดครับ เบอร์ยี่สิบนะ ลองดูครับ ตัดครับ โอเค นั่นหมายความว่าสกรู diameter ห้ามิลลิเมตรยาวหกนิ้ว ลงไปเหลือประมาณนี้ครับ นี่นะ เหลือประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าคลัชค่อนข้างละเอียดครับ ต่อไปผมจะใช้เป็นโหมดเจาะเลยนะครับ นี่เกียร์สองนะครับ สกรูแบบเดิมครับ ตั้งลำก่อนนะ ไปครับ ตัดครับ ต้องปล่อยไกลสองทีนะ มันก็จะตัดอย่างนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมถอนตัวนี้มาก่อนนะ ลองใหม่ เจาะมานี่เร็วจริง โอเค เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ เบอร์สองเหมือนเดิม ไปครับ ตัดครับ ลงเกือบมิดเลยนะ เหลือแค่นี้เองนะครับ ไม่ถึงข้อนิ้วผมนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปผมจะลองแรงบิด ผมถอดออกก่อน ต่อไปผมจะลองแรงบิดที่เกียร์หนึ่งครับร้อยนิวตันเมตรเต็มๆ ดูซิว่าแรงบิดเขาจะขนาดไหนกัน มาครับแรงบิดที่เกียร์หนึ่ง มีด้ามจับนะอันนี้จะดีหน่อยนะ ผมไม่กลัวมัน kickback เท่าไหร่ หนึ่งสองไปครับ โหยสบายสบายเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะฮะลงไปประมาณนี้เลยนะครับ ลงไปประมาณนี้เลยจมแบบนี้เลยประสิทธิภาพที่ได้นี่ถือว่าดีเลยนะฮะลงช้าแต่ก็ลงได้เรื่อยๆนะฮะเกียร์สองก็ลงเร็วนะครับลงดีเลยนะฮะหยุดนิดเดียวก่อนหมดแต่เกียร์หนึ่งนี่ก็ถือว่าแรงบิดของเขาใช้ได้เลยครับร้อยนิวตันเมตรนะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเจาะไม้ใบพายดูนะครับดอกเจาะยี่สิบห้ามิลเหมือนเดิมนะครับเกียร์สองนะครับใช้เกียร์สองก่อนนะ ใช้ได้ครับมีรอบตกหน่อยนึงนะครับแต่ก็เกียร์สองก็ลงได้ไม่จำเป็นต้องใช้แรงบิดสูงสุดเลยนะครับก็ถือว่าการเจาะไม้ใบพายโอเคครับต่อไปทดสอบเจาะปูนนะครับเป็นเจาะกระแทกนะฮะผมจะใช้ดอกสว่านพัมกินสิบมิลตัวเดิมของผมที่เคย test อยู่เสมอนะครับแต่ผมจะ test ของหนักเลยนะครับก็คือเป็นลูกปูนที่เป็นตัวอย่างถนนนะครับตัวนี้นะก็เป็นคอนกรีตเสริมแรงนะครับสิบมิลลองดูนะครับที่เบอร์สองลงได้ประมาณไหนไปครับหนึ่งสอง โหหวานหวานเลยอะ ลงเกือบมิดอะนี่ลงถึงนี่เลยนะครับ นี่ลงถึงนี่เลยครับลึกนะปกติสว่านทั่วไปที่ test นะครับตั้งแต่หกสิบจนถึงแปดสิบห้านิวตันเอาไม่ลงนะครับตัวนี้ลูกปูนแบบนี้นะถามว่ามันยังเค้นลงได้อีกไหมผมว่ามันน่าจะเค้นลงได้อีกนะครับแต่ในความเป็นจริงถ้าคนจะเจาะฝังพุกอะครับแค่เนี้ยมันก็เกือบสุดดอกแล้วนะครับสุดเกลียวสว่านแล้วนะ เนี่ยครับ มันเกือบสุดเกลียวสว่านแล้วมันก็เลยไม่มีความจำเป็นที่ต้องลงไปลึกมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะเอาลงลึกกว่านี้นั่นหมายความว่าคุณต้องการเจาะทะลุเจาะทะลุยังไงก็ต้องโรตารี่ครับนะเดี๋ยวผมลองอีกรูนึงหนึ่งสองไปครับ นี่ครับเปิดแผลใหม่ให้ดูเลยนะลงถึงนี่เลยนะครับขอบสว่านนะครับ สังเกตดีๆนะจะมีรอยปูนอยู่ตรงนี้เลยนะครับนั่นคือมิดดอกมิดดอกที่ลงไปเลยถือว่าใช้ได้ครับอันนี้ก็ test ให้ดูแบบว่าโหดๆเลยนะครับร้อยนิวตันเมตรของ CANLIDI CID ขีดหนึ่งร้อยนะครับโคตรดีใช้คำนี้เลยดีกว่าตัวอย่างลูกปูนนะครับตัวอย่างถนนลูกปูนตัวอย่างถนนเนี่ยใช้แบตเตอรี่แค่สองแอมป์อนะครับแต่เป็น สิบ ซี ของ Tanzu นะครับเจาะมิดดอกนะครับมิดเกลียวดอกเลยนี่นะฮะ สุดยอด สว่านที่เคย test มาทั้งหมด หกสิบถึงแปดสิบห้า นิวตันเอาไม่ลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับแนวนี้อยู่แล้ว แต่สำหรับ ซี ไอ ดี ขีดหนึ่งร้อย ตัวนี้นะฮะ เฮ้ย โอ้โห เซอร์ไพรส์โคตรดีครับ ใช้คำนี้เลยดีกว่านะ โอเคเลย งานเจาะปูนไม่มีปัญหาครับ แล้วก็พวก Precast เจาะได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ขนาดลูกปูนที่เป็นคอนกรีตเสริมแรงนะครับ ยังเอาลงนะ ผมให้ดูมันเสริมแรงยังไง นี่ครับ มันอย่างนี้เลย หินทั้งนั้นเลยนะฮะ อยู่ข้างในนี่นะครับ มันเสริมแรงอย่างนี้เลยนะครับ หินล้วนๆ กรวดนิดๆ ปูนหน่อยๆ แข็งมากๆครับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ ผนัง Precast คอนกรีตเสริมแรงเจาะได้จนมิดดอกเบอร์สิบครับ แล้วหัวจับของเขานะครับ จับดอกได้ถึงสูงสุด สิบสามมิลลิเมตรเลยครับเพื่อนๆ สุดยอด ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ กับเจ้าสว่าน ซี ไอ ดี ร้อย สว่าน สาม ระบบ หนึ่งร้อย นิวตันตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับถือว่าใช้งานนะฮะดีเลยนะครับ หัวจับก็จับได้ดีนะฮะ เป็นระบบ keyless แบบ click lock นะฮะ แล้วก็ หนึ่งร้อย นิวตันของเขาเนี่ย เวลาผมเจาะไม้ใบพายที่เกียร์สองเนี่ย สามารถลงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องขยับไปเกียร์หนึ่งเลย ถือว่าอันนี้ดีครับ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่ารอบมีตกบ้างนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับตัดนะครับ ก็ยังสามารถทำงานจนจบงานได้โดยที่เครื่องไม่ตัดจนน่ารำคาญนะฮะแล้วก็ในการเจาะปูนนะครับ ก็คือเป็นลูกปูนตัวอย่างถนน หรือว่าคอนกรีตเสริมแรงนั่นเองนะฮะ ที่ว่าข้างในมีแต่หินนะครับ ในนั้นนะฮะ หินคลุกนะครับ ทั้งหลายแหล่อัดลงไปนะครับ จะไม่ใช่ปูนกลวงๆ หรือว่าเป็นปูนอย่างเดียว ก็ถือว่าทำได้ดีลงได้มิดดอกเลยนะครับ สุดเกลียวดอก สิบ มิลที่ผม test เลยนะครับ ข้อดีเลยนะฮะ เมื่อเป็นแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถเจาะ Precast ได้นะครับ แล้วก็สามารถเจาะเข้าไปที่วัสดุแข็งๆ ผนัง Precast โดยที่มันไม่กระแทกจนมันแตกซะก่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเอาโรตารี่มาเนี่ยแรงกระแทกมันเยอะนะฮะ บางทีมันก็จะทำให้พื้นผิวมันกระเทาะมันแตกมันอะไรไป แต่ตัวนี้มันสามารถเจาะเข้าได้แบบนิ่มๆเลยฮะ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมใช้แค่แบตตัวนี้ในการ test นะครับ ก็คือเป็นแบต สอง แอมป์ สิบ ซี ของทาง Tanzu นะครับตัวนี้ ส่วนถ้าใครสนใจเรื่องแบตตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์คำสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปนะฮะ ใครที่สนใจสินค้าของ CANLIDI CID ร้อย สว่าน สาม ระบบ ร้อย นิวตันเมตรตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะ พิกัดสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ อยู่ตรงรายละเอียดคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ตรงนั้น และก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะฮะ ตัวนี้อยู่ใน range ราคาประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะสำหรับสว่าน หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับ แปดร้อย กว่าบาทนะฮะ ในชุดตัวเปล่าเขาก็จะประกอบไปด้วยก็คือตัวเครื่องนะฮะ แล้วก็ตัว handle ตัวนี้นะครับ มีแค่สองอย่างนั่นเอง แต่ส่วนใครถ้าจะซื้อแบบเป็นชุดพร้อมแบตเตอรี่หรือว่าพร้อมกล่องพร้อมอะไรก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดคลิปได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คำสั่งซื้อไว้ให้นะครับแน่นอนครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมีอะไรดีๆมารีวิวอีกนะฮะ เพื่อนๆสามารถกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมและ CANLIDI CID หนึ่งร้อย สว่าน สาม ระบบ หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ